ปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับ ใส่แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ เรียบร้อย ใส่โช้ค 1 คู่ด้วย นี่ฮะเหล็กรัดแหนบ 1 คู่ ป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูว่าเสริมแหนบระดับ 3 ตันนั้นบรรทุกแล้ว ลักษณะรถจะอยู่ทรงประมาณไหนนะครับ คันนี้เป็นนิสสันนะฮะ NP 300 ครับ แหนบ 20 มิลตรงรุ่นไม่มีนะฮะ เราก็ดัดแปลงให้นะครับ ให้ดูครับทรงเป็น standard ครับ มาเน้นใช้งานครับ มาดูกันนิดนึงด้านหน้านะฮะ เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับน้ำหนักกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ เราเพิ่มแหนบ2งอข้างละ1แผ่นนะครับ นี่ แหนบ2งอข้างละ1แผ่น แหนบ20 มิลข้างละ3แผ่นนะครับ ตัวนี้ของเดิมของเขาติดรถมานะฮะ แหนบก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ ให้ดูครับ นี่ สวยงามพระราม8แถมแถมแถม เดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำหนักกันหน่อยนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับ ทำรถเสร็จแล้วลอง test น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกัน ว่ารถลูกค้านั้นจะบรรทุกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลอง test รถให้กับคุณลูกค้ากันนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจอู่ปริชาติเพลาลอย ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลครับนี่ฮะ นาวาร่าครับนาวาร่าเราทำรถเสร็จแล้วนะฮะเรา test น้ำหนักกันเลยนะครับ ลองยกน้ำหนักใส่รถดูประมาณสัก 3 ตันนะฮะ เรามาดูทรงแหนบกันนะฮะและเรามาดูกันว่าจะนั่งเพลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราถามคุณพี่หน่อยครับ คุณพี่ติดตามมาจากช่องทางไหนครับ
ที่นี้ครับ
ติดตามมาจากช่องทางของ YouTube หรือว่า Facebook ครับ
YouTube
อ๋อดู YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยรู้ว่าอู่ปริชาติเพลาลอยอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ครับ
แล้วมั่นใจได้ยังไงล่ะครับ ว่าที่นี่ทำแล้วจบที่นี่ทำแล้วได้ดังใจ
<laughs> ดีครับ ถึงว่ามา
คิดว่าได้ดังใจไหม
ได้อย่างใจ
เท่าที่เห็นนี่ถือว่าผ่านไหม
ถูกใจผมเลยครับ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเรามา test น้ำหนักกันก่อนนะ
ครับครับ
นี่ฮะเราจะลองใส่น้ำหนักดูนะครับนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับนะฮะที่ไว้ใจอู่ปริชาติเพลาลอยให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเรื่องช่วงล่างนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ทำรถเสร็จแล้วก็ test น้ำหนักกันหน่อย ให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับจะใส่น้ำหนักเท่าไหร่ว่ามาครับจัดให้ได้ รถที่ไม่ย่อนะครับ เป็นรถ standard แบบนี้ ก็จะบรรทุกน้ำหนักได้สบายๆนะฮะโดยที่ใส่น้ำหนักได้เยอะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ คุณพี่อยากลอง test น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
3 ตันครับ
3 ตันพอใช่ไหมฮะน่า3 ตันพอนะครับก็เป็นช่วงล่างเพลาเดิมนะครับเสริมแหนบลูกค้าอยากได้ประมาณสัก3 ตันนะครับ มาดูครับตอนนี้แหนบกระดานก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ แหนบกระดานเขาก็เริ่มทำงานแล้ว แถม นี่ฮะจุดลูกยางนั่งเพลายังอยู่ห่างเยอะนะครับ ซึ่งรถทรง standard รถทรงสูงอย่างเงี้ยนะฮะ เสริมแหนบน้อยชิ้นก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเพราะแหนบเขายืดหยุ่นได้เยอะนะครับแล้วแหนบก็ไม่ต่ำด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ทางด้านหลังเรามาดูกันนิดนึง นี่ฮะ แหนบตรงสวยไม่บิดนะครับ ให้ดูฮะนี่ฮะสวยงาม แถม แหนบกระดานก็เริ่มรับน้ำหนักแล้วนะครับ เราจะได้เห็นนะฮะว่าทรงรถหนัก3 ตันนั้นเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเราได้เทสน้ำหนักนะฮะ ตอนนี้ใส่น้ำหนักประมาณ3 ตันแล้วนะฮะช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ ลูกยางนั่งเพลาห่างประมาณ1 นิ้วครึ่งได้นะครับนี่เป็นรถทรงสูงนะครับ อย่าว่าแต่3 ตันเลยครับผมว่า3 ตันครึ่งก็ใส่ได้สบายครับ แต่เราเทน้ำหนักแค่3 ตันนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ดูทรงรถนะฮะนิดนึง รถก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนะฮะทางด้านหน้าเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ยเราต้องโหลดหน้าประมาณ1 นิ้วนะครับเพื่อจะให้หน้าเขาต่ำลงมาอีกนิดนึงหน้าจะได้ไม่ลอยขนาดนี้นะฮะ เรามาดูจุดลูกยางนั่งเพลาอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับให้ดู ลูกยางของนิสสันนาวาร่านะครับเขาจะเป็นลูกยางเหมือนแบบเป็นลูกยาง2 ชั้นนะบีได้นิดหน่อยนะฮะ ทรงแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ซุ้มยังห่างอยู่เยอะเลย เป็น standard เลยเอาแบบว่า เสริมง่ายๆบรรทุกได้เยอะๆนะครับนี่ฮะหน้ารถเขาจะสูงเยอะนะครับเพราะว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยทรงเขาสูงใหญ่นะครับถ้าโหลดหน้าช่วยสักนิ้วนึงเนี่ย ก็แจ่มเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่โหลดก็วิ่งได้ครับนะฮะเวลาเราเรียงของเนี่ยรถคอกเนี่ยเราสามารถเรียงของอยู่ทางด้านหน้ากระจัง รถก็จะหน้า ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับหน้าก็จะไม่ลอยขนาดนี้นะครับแต่ที่เราเทสน้ำหนักเราใช้น้ำหนักกดท้ายให้เยอะเพราะว่าเราต้องการดูว่าแหนบทรงนี้จะรับน้ำหนักได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แหนบก็ตรงเป๊ะนะฮะ นี่อยู่ในล็อกพอดีไม่บิดนะครับ สวยงาม แถมแถมแถม ลูกยางนางเผาก็ยังห่างอยู่นะครับ โอเค อ่ะให้ดูครับ ถือว่าผ่านนะครับ แต่จะผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ ถามลูกค้าก่อน ลูกค้าครับ ผ่านไหมครับอย่างนี้ ผ่านไหมฮะ ที่ผมทำให้ ผ่านนะกดไลค์ผมหน่อย กดไลค์ครับ <laughs> โอเคอ่ะเอาน้ำหนักลงครับ นี่ฮะก็ถือว่าผ่านนะครับนะฮะสำหรับรถที่เป็นทรงเดิมๆนะฮะไม่ได้โหลดเตี้ยอะไรเนี่ยใส่น้ำหนักระดับนี้ก็ ขับได้แบบสบายๆแล้วนะครับ ระดับ 3 ตันรถจะอยู่ทรงนี้ครับ เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับ ใส่แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่น โช้ค 1 คู่ เหล็กรัดแหนบ 1 คู่ นะฮะ ลูกยาง 4 ตัวสแลก 4 ตัว สะดือ 2 ตัว จัดไปครับ ทรงนี้ครับ เน้นใช้งานนะครับ ขับนิ่มแน่นอน แหนบ 20 มิลเราดัดแปลงใส่ให้นะครับทำการเจาะรูให้ใหม่นะครับ ใส่ได้ครับ เพราะว่าของนาวาร่านั้นแหนบ 20 มิลนั้นไม่มีตรงรุ่นครับ ตระกูลนิสสันครับ คันนี้ก็นิสสันครับนี่ รถประจำอู่ดูฮะ โอ้โห ดูล้อเท่เลยสีอะไรเนี่ย <laughs> รถประจำอู่ท้ายย่อๆครับนี่ฮะแหนบบนครับคันนี้ครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เรามาดูทรงรถเบาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ฮะ ทรงรถเบาก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 1 นิ้วทั้งซ้ายและขวานะฮะเห็นไหมฮะ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับแหนบนิสสันนาวาร่านะครับ ด้านหลังเขาจะสั้นกว่าข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเขาจะยาวกว่านี่ฮะ ข้างหน้าก็เหลือช่วงเด้งประมาณ 1 นิ้วครับนะฮะขับรถเบาก็ยังนิ่มตามปกตินะครับ ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปเพราะว่าแหนบห่างกันประมาณ 1 นิ้ว จะให้เหลือช่วงยืดหยุ่น ประมาณนี้ครับ ช่วงล่างประมาณ 3 ตันครับ ใส่ได้สบาย โอเค เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพี่ ช่วงล่างประมาณ 3 ตันครับ เน้นใช้งานครับ ประมาณนี้ครับนี่ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลนะครับ